กวยอาเจียงเริ่มทำการแสดงแล้ว
ค่ะ ตอนนี้ การยิงยาซึมครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ควานช้างเริ่มเข้า ปฏิบัติการเปลี่ยน โซ่นะคะ
ที่เราถือหอกถือ อะไรกันอย่างนี้นะคะคือเรา ไม่ได้มีความประสงค์จะทำร้ายเขานะคะ
ค่ะ ที่เห็นถือ หอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อว่าป้องกันอันตรายนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายช้างใดๆทั้งสิ้น เพื่อความปลอดภัยนะคะ ดูวิธีการนะคะนี่
กำมาแค่ไหนทำไมแต่เวลาแล้ว
ควานไม้เราก็มานะคะ อยู่ด้านโน้น กวยอาเจียงจะช่วยทุกงาน
ดูที่นี่คือ ใกล้แม่นะคะ
ให้ภาพบรรยายนะคะ เราจะไม่พูดเสียงดังเดี๋ยวช้างจะหงุดหงิดเอา
อยากได้ จะอวดเมียหน่อยว่าเรามา เอาความนิ่ง
วันนี้มาเป็นงานราชการ ไม่ได้มาธรรมดา
ต้องหาได้แล้ว
ตอนไปเอาอยู่ที่ สะพาน ไทยลาว
เขาใคร
ของใครที่แทน ตลอดตลอดก็ที่แทน มาจากข้างหลังเลยยาวๆ ยาวๆมาจากข้างหลังเลยครับ ทำซ่องหูไว้
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อันตรายนะคะ ดูดูดู หน้าตั้งเลยนะคะ
ก็มันมาดูใส่แล้ว
ได้แน่ตายไหมตายตายจริง
เป็นสัญชาตญาณของเขานะคะว่า
ตายไหม มา
ช้างตกมัน
มา มา มาต้อง พ่อ เอ็กซี่เนี่ยงัดซี่ตรงนี้ งัดให้แบบปืนยิงปืนนี่ งัดด้วย
ก็เลยฝนตกนะคะ
โอ้ โอ้มา
เราก็
เดี๋ยวสัตว์ตันแบบตัน
ไม่มีเจตนาจะทำร้ายเขานะคะ
ไอ้งานอะไรจึงไม่มาซึมแล้ว สัตว์นุ่ง สัตว์นุ่งมา
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
เราจะห้อยนกอ่อนนะไอ้ซึมไอ้นี่ละเรา ดึงว่านายนุ ป้า ดึงว่านุ ดึงเปโซ่เลย
ฝนตกยังไม่หยุดเลยค่ะตอนนี้
เปโซ่ไม่ลืมมา เรียบเรียบโซ่เลย เอ้ยขึ้นเงินนั่ง พวกอะไร สัตว์อ๋อเลย สัตว์เลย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  สัตว์เลยสัตว์สัตว์สัตว์เลย ดึงไม้
ตกหนักมากนะคะ ดูขมับที่แก้ม ไหลอาบแก้มแล้วนะคะ น้ำมันช้างตกมัน
บอกไว้เลยละอะไรเจ๊เลยเค
ช่วงนี้นะคะ
ซึมเร็ว
เป็นปลายฝนต้นหนาว
ซึมเร็ว
ช้างพ่อพลายหลายเชือกจะตกมันกันเยอะมาก
เอาใส่เอาใส่ สัตว์แบบสัตว์แบบ
ก็ ระยะเวลาในการตกก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของช้างนะคะ
ไม่สัตว์ไป สัตว์ไปได้ไหม
นี่ก็เป็นอีกเชือกหนึ่งนะคะ
สัตว์ไปกันไป
ชื่อพลายบุญทุ่ม
เอาไปครึ่งนึงก็ครึ่งนึงไปบรรณากัน
อายุประมาณ 23 ปีนะคะ ตกมันมาหลายปีแล้ว
เอามันเต้ไปสัตว์ไม่ดูสำนาเนาะครึ่งกับแม่บรรณา
แต่ว่าปีนี้เป็นปีแรก ที่ อาการผิดปกติก็คือ ควานเข้าใกล้ไม่ได้นะคะ
แต่ก็ จะซึ่งเลย
แล้วก็ เขาทำ หลักตอหม้อ
เดี๋ยวนึกจริงๆเลย
ล้มนะคะ
นึกจริงๆบาเบีย
วันนี้ก็เลย ประสานงานกับคุณหมอแล้วก็ ยิงยาซึมไป1ดอกนะคะ
เราตัวที่
วันนี้ควานช้างมากันประมาณ
ตัวนี้
10 กว่าท่าน นะคะ เพื่อมาช่วย เปลี่ยนหลักตอหม้อใหม่ เปลี่ยนโซ่ใหม่ ให้ ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ให้มาตรฐานกว่าเดิม เพราะว่า เราไม่รู้ว่าช้างตกมันนี้ จะตกมัน
เดี๋ยวสัตว์เลยมั้ย
ต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ต้อง ทำเพื่อความปลอดภัย
สัตว์ตัว
โซ่ที่ขาเขาเล็กมากนะคะ ต้องเปลี่ยน
อยู่หลับสัตว์ด้วย ลอยเว้ยบ่มี มา มา เอ้ยขึ้น
ถือว่าหน้าตาก็เริ่มซึมแล้วนะคะ
ห่อได้เลย
ถ้าไม่ฉีดยาซึมก็จะไม่ใช่แบบนี้
จากกอดดอกอยู่ไหนล่ะ จากกอดอะไรดอกอยู่ไหน จากกอด
นี่นะคะคือ
จากกอดอะไร
ความสามัคคีของชาวช้างน้ำใจจากชาวช้าง
ไอ้น้าอะไรเนาะไอ้เป็นอะไรเนาะ
มีปัญหา ตรงไหนนะคะ เราก็ช่วยเหลือกัน
จับอะไรเลย
ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ
นี่
พื้นอาจจะไม่ค่อย สะอาดนะคะเพราะว่า ฝน ตกมาหลายวันแล้วนะคะ 3-4 วันแล้ว
มา แม่มาจะเดิน มา
นี่คือลูกดอกนะคะที่ยิง เป็นแบบนี้
เบี้ยวเลย บอก
มา
อันตรายนะคะ ถ้าไม่ใช่ควานช้างนี่เข้าไม่ได้นะคะนี่ ต้องเป็นควานช้างคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับช้าง ช้างเชือกนี้อยู่ที่หมู่บ้านช้างบ้านตะกลางนะคะ อยู่ในโครงการ Elephant World โลกของช้าง เขายังไม่เคยมีลูกนะคะ แล้วก็ ครั้งแรกเลยที่ยิงยาซึม ถ้าไม่จำเป็น ควานนะคะเพราะควานก็จะไม่ยิงยาซึมโดยเด็ดขาด แต่ว่า เป็นเหตุการณ์นะคะที่ ต้องใช้ความระมัดระวังเหตุจำเป็นเราต้อง ยิงยาซึมนะคะ ขอให้ปลอดภัยนะคะขอให้ปฏิบัติการครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี พ่อครูประกำปกปักรักษา พ่อพลายบุญทุ่มของเราด้วย รวมถึงพี่น้องชาวช้างทุกท่านด้วยนะคะขอให้ปลอดภัย
เขาอีกเส้นนั้นไม่มันดึงมา ต้องยิงก้อยต้องเที่ยวยังขึ้น ยิงที่โซ่เราสิ
การเลี้ยงช้างไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ
พูดได้ใช่ โก้มา ดังไอ้เด้อ มา
มุน
อืม
การที่เราทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อศึกษาและเรียนรู้เรื่องช้างเท่านั้น ไม่ได้เจตนาทำร้ายช้างใดๆทั้งสิ้นนะคะ ที่ทำในครั้งนี้นะคะ เพื่อช่วยเหลือช้างโดยตรง เพื่อความปลอดภัยนะคะ ทั้งควานทั้งช้างทั้งทรัพย์สิน เพื่อความปลอดภัย
เนี่ยก็โครงการอะไร โอ้ ไอ้เนี่ย เออ เก็บไว้ได้ นั่ง นั่งเลย เนี่ยจะว่าไว้แหละค่ายแบบกลุ่มเล่นนะ บึกเนี่ย อย่าซึมบึกเอา
พี่ควานของเราก็จะอยู่ล้อมเป็นวงกลมนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลัง
เลือดที่เรา นั่นมันเป็นแบบ เต็มยงบน เต็มยง ไปแค่เลย ลุมไปแค่เลย
ไอ้หอยจ้ะ
ลุมเลย เต็ม
ไอ้นี่นี่
ว่าอะไร ว่าอะไรว่าอะไร
ไอ้นี่เลย ไอ้นี่ขึ้นเลยไอ้บึ้นเลย ได้ความได้เลย
เราจะมาลุ้นกันว่าควานที่จะขึ้นไป บนคอช้างนี่คือใครนะคะ
แค่นี้เสียเพื่อนได้ไหม
ตามที่คุยกันไว้น่าจะเป็นควานแหยมนะคะ เพราะว่าตัวเล็กคล่องตัวที่สุด
ตามบ้านอะไร ไป
อันนี้เสื้อเพื่อทางนี้
คุมอยู่คุม เอาไปด้วยละห้าเลย ไปเลยไปเลย
ระวังที่เดิมมัดอ้ออันนี้มัดอ้อเดี๋ยว
มาเลย มาเลย
มันอันนี้เสื้อเพื่อมันเอาเสื้อเพื่อเลย
ตาเขา
ตา
เสียข้างหนึ่งนะคะ
ไม่ทุกคนเรียกว่า
ยังไม่ถึงกับบอดนะคะ แต่ว่าเสียข้างหนึ่ง
โอเค
อันนี้เสื้อเพื่อมันอันนี้
เขาจะระแวงนะคะ เพราะว่าเห็นคนเยอะ
อันนี้เสื้อเพื่อลื้อมันอันนี้เสื้อเพื่อมันอันนี้เสื้อเพื่อ
ตาฟางนะคะ อีกข้างหนึ่งตาฟาง เรามารอดูนะคะว่า ช้างตกมันโดนยิงยาซึมครั้งแรกจะเป็นยังไง
นี่รุ่นใหม่
กว่าจะ ทำได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ดูแต่ละขั้นตอน แล้วช้างเขาอยู่ในชุมชนด้วยนะคะ ไม่ได้ผูกไว้ในป่าผูกไว้ในชุมชน ใกล้วัดนะคะ ถ้าเกิดหลุดไป หรือทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยจะ เป็นอันตรายมาก นี่นะคะ ควานที่จะขึ้นไปคนนี้เลย
รูปมาเป็นที่ระลึก
พี่ควานแหยมนะคะ
เป็นจะเป็นที่ระลึก
ควานนิ่งหน่อง
ภาพอาภาพ
วัน3 วันก่อนนะคะ
แล้วก็ไปถ่ายแล้วภาพ
พี่ควานก็ไปช่วยเหลือ
ถ่าย
ช่องของ พายอดรักนะคะ ของหลวงพี่สมเหมา วันนี้ควานแหยมก็จะขึ้น ขี่บน หลังช้างนะคะ เพื่อบังคับช้าง นับถือน้ำใจพี่ควานมากเลย สุดยอดมากนะคะ ที่กล้าขึ้น ช้างตกมัน ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ที่พิธีสำราญ
โอ้ ยอดเยี่ยม สุดยอดเลยค่ะ ขึ้นไปแล้ว นับถือน้ำใจจริงๆนะคะ ดูขึ้นไปแล้ว ต้องมีควานบังคับอยู่ด้านบนนะคะ
ยิงก่อนใช่ยิง
คนที่กล้าขึ้นไปนี่คือคนที่เสียสละที่สุดนะคะ สุดๆเลย ควานแย้มนี่ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ค้ำด้วยค้ำด้วย ค้ำด้วยคนจะเข้า
อุ้ยอุ้ย
ค้ำหน่อยค้ำหน่อย
ลื่นด้วย
ค้ำหน่อยค้ำหน่อยไม่ค้ำนู่นเลย
ก็ คนที่เข้าไปก็
ค้ำไว้ที่กกหูน่ะ
พ่อน้องบ่อพลอยนะคะ
เออค้ำไว้งั้นแหละค้ำไว้ นั่นแหละค้ำนั่นแหละค้ำนั่นแหละ
พ่อน้องบ่อพลอยนะคะ เป็นคนใส่โซ่ขา ใช่เรื่องง่ายๆเลย
ต่อไปคิวเนี่ยเราจะทำเองบ้าง
นับถือน้ำใจทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาช่วยกันวันนี้
เอาสั่นไปอ่ะอย่าบอล
แล้วก็ตัวเขา
อย่าบอล
ไม่ต้องพูดไหม
ไม่ต้องพูดหรอก
โต้เลยโต้ฟังไงเนาะพูดว่าที่ปาเจียงปัจนาเลย
อย่าพูดฟังดื้อ
มัวเลยมัวเลย แบบตัวเองเนี่ย
ไปสั่นไปอ่ะ
ไม่พอไม่พอ
ไป
ขอให้ปลอดภัยค่ะ ขอให้ปฏิบัติการครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ได้ไหมกันที่มันเริ่มชัดเลย
บิดกับสักกันเลย
แน่นเด้อ
บิดเบิดตัวคนนึง
ต้องใส่โซ่ขาให้แน่นกว่าเดิมนะคะ
ใส่แล้วตัดทิ้งเสื้อปองเด้อเลย
อันตรายมากนะคะ
มัวเลย
เราก็จะผูกเฉพาะเวลาที่เขาตกมันอย่างนี้นะคะ ถ้าเขาหายดีเขาเป็นปกติเราก็จะถอดโซ่ที่ล็อกสองขานี้ออกนะคะ จะใส่แค่ขาเดียวนะคะ
เปิดบ้านสมิเน่บ้าน
ดูเรื่องกลางเนาะ
ไปสิมาที่ให้ได้ไปสิมาที่ยังเนาะ
ไปเชิญยาไม่โทษเลย ไอ้ไปลงเลย เขาทำไม่ได้
แต่สมิเน่ เดี๋ยวไปนอน
แน่นมือมาได้เลย
เอ๊ะทำไมตึ้งกัน
โอเคป่ะพี่อ่ะจับเลยไอ้เล็กตั้งเลยบาดง แน่นแน่นตึงเนาะ เล่นนะ
หลังจากที่เรา เปลี่ยนโซ่ได้นะคะ เราก็ต้อง เฝ้าดูแลช้างห่างๆนะคะ เพราะว่าการยิงยาซึมมีผลข้างเคียงหลายอย่าง แต่ถ้าช้างที่ยังอายุไม่มากนะคะ ก็ ภูมิคุ้มกันก็จะดีหน่อย
เรียนยาแก้ไม่ได้หมอ
ดังได้ไหม
ครับผม
เย็น
มา เอาให้จบก่อนแล้วค่อยแก้
ครับ
เขาเล่นโซ่จนเกือบจะหลุดนะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนให้เร็วที่สุดก็จะเป็นอันตรายมากๆ
ปลอดภัยสุด
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วพลายศักใบ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันกันมายาวนาน ก็ฝากทุกท่านนะคะกดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เราทำ
ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเอาโซ่ออกอีกเส้นหนึ่งนะครับออกไม่ได้
อยู่พ่อมือ อยู่พ่อ
ควันเยี่ยม เป็นไงครับควันเยี่ยม
มาแล้วคุณสมบูรณ์กลับมาแล้ว เอาตัวตัดมาเลยมาตัดเลย
ตัดเลยตัดเลย
ตัดเลย
ครับผมเอาโซ่เก่าออกไม่ได้นะครับก็เลยต้องใช้ไม้ใช้เหล็กตัดออกนะครับ
เอาตัดปั๊บ ตัดปากตัวอยู่นี่
ก็ควาน เยี่ยมนี่ขึ้นทางพลายยอดรัก พลายบุทุ่มเลยนะครับ แตนโดมันเนี่ยแตนโดมันเนี่ย
ระวังจริงพอแล้วนั่นแหละงา
จะได้สิโยนเซตติ้งไปติดฝันเยอะ
ผม ก็ดู
ค่ะตอนนี้ ภารกิจ
หมอ
เปลี่ยน โซ่ช้างสำเร็จแล้วนะคะ ควานแย้มกำลังจะลงมาแล้วนะคะ
หมอ
ฉีดได้ใครฉีด
ข้างหลังเลย
โอ้ฉีดใจเลย
ข้างหลังเลย จิ้มข้างหลังเลยจิ้มข้างหลัง ฮะ จิ้มข้างหลังเลย
อ่า
จิ้มเลย จิ้มข้างหลังว่าไงไปเหรอป้อง
จิ้มเลย
เออจิ้มป้อง เออเดี๋ยว จิ้มเลย
เดี๋ยวสู้นะ
เออเอาน้ำจิ้มเลยนะ นะ เรียกก็จิ้ม ระวังเองระวังสุดแล้ว
ตอนนี้นะคะ ปฏิบัติการเปลี่ยนโซ่ช้างตกมัน สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วนะคะ
นี่อ่ะพี่ นี่
ควานแย้มก็ได้ลงมาจากหลังช้างแล้ว
แล้วเลี้ยงยิงกลอยไปแล้วมั้งเบี้ยได้
เดี๋ยวไอ้อาจารย์
นี่
เออเดี๋ยว
ขั้นตอนต่อไปก็คือการยิงยาคลายนะคะ
นี่
แล้วก็เราก็ เลี้ยแล้วก็เราก็อันนี้ยกคนเลี้ยล้อเลี้ย แล้วเลี้ยล้อไป
จัดเลยจัดเลยไปแค่นี้แค่นี้
มาเลยทีนี้
แค่นี้บุญกาแฟ
เด้อ
เอามากาแฟจัดเลย เออเอากาแฟเลย
นี่คือการยิงยาคลายนะคะ
อยู่เลยมาเลยมาอยู่ไอ้ไปคลายไง มัน10 นาที
เอาหางไปเลย
เดี๋ยวเราเลย
ก็สำหรับคลิปนี้ ฝากทุกท่านกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจเพื่อแจ้งเตือน ให้ช่องกวยเจียงพายแก้วพายศักใบวิถีชีวิต คนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันกันมายาวนานนะคะ วันนี้ภารกิจลุล่วงไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ